สอนนักเรียนซึ่งอยู่ชั้น ปหนึ่งปสอง
ครับ
นะฮะปหนึ่งปสองปสามเนี่ยเพื่อนสอนขึ้นมาเพื่อ
ลูกลิงที่อยู่ในหนังเนี่ยแหละครับนะฮะ
อ่าสอนขึ้นมานะฮะแล้วก็เราก็มาปรับให้กับ การเรียนการรู้แต่ว่าการการปรับเนี่ยพระจะมา ออกท่าทางมันก็ไม่สวยงามนะฮะก็ได้แนะนำแล้วก็ให้พี่ ที่เคยเล่นรุ่นพี่สอนน้องรุ่นน้องต่อไปอันนี้แหละคือการสืบทอดที่เราทำอยู่
รุ่นพี่สอนรุ่นน้องครับผม ครับมีอีกหลายอย่างนะที่เราได้ตั้งข้อสังเกตว่าความเป็นพื้นบ้านที่อยู่ในหนังใหญ่วัดขนอนเดี๋ยวคงจะได้สัมผัสสำเนียงดนตรีสำเนียงการพากย์ซึ่งราชบุรีเนอแม่กลองมาแท้ๆเลยไม่เหมือนกับที่เราได้ยินในโรงละครแห่งชาติหรืออะไรทำนองนี้ที่ก็จะมีเป็นสำเนียงหลวงนะครับแล้วก็อีกหลายอย่างที่คงจะได้สัมผัสกัน ผมไม่แน่ใจว่าด้านหลังไฟ กำลัง
เดี๋ยวให้จรัญได้จุดจุดไฟเลยพอดีจรัญครับ
กำลังจุดจุดกันอยู่ ครับผมนะครับเราจะเข้าสู่ช่วงของการ ภาษาหนังใหญ่เรียกว่าอะไรนะครับท่าน
อ่า ที่จริง จุดไฟในในก่อนจุดไฟเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก่อนที่เราจะได้แสดงหนังใหญ่เนี่ยก็มีการไหว้ครูได้ทำพิธีไหว้ครูไปเมื่อตอน
เมื่อตอนภาคบ่าย
อ่า ภาคบ่ายไปแล้วนะฮะเสร็จแล้วก็จะมีว่าการไหว้ครูจะเรียกว่าการเบิกหน้าพระ
ครับ
อ่าจะ
ด้านด้านฝั่งนี้นะครับคงขอขอไฟโฉบมานิดหนึ่งหรือ
อ่า อ่า
ต้องขออนุญาตหลวงพ่อแล้วกันนะครับมายืนอยู่ด้านสองฝั่งนี้ว่าเรา เราได้ประกอบพิธีกันมาตั้งแต่ภาคบ่าย
การ การเบิกหน้าพระนะฮะก็มีจรัญ
ขอเสียงปรบมือครับคุณจรัญถาวรนุกูลพงศ์ครับ
อ่า อ่าการเบิกพระพระ
เป็นครูหนังใหญ่คนหนึ่งนะครับ
ครับ ขอสวัสดีนมัสการพระคุณเจ้าและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ ครับ ในเรื่องของการ เบิกหน้าพระหรือบูชาครูเนี่ยเป็นพิธีกรรมทางพราหมณ์นะครับซึ่งจะแตกต่างกับทางสงฆ์ต่อบ้านเรานะครับดังนั้นจึงต้องมีผู้ที่ทำพิธีด้านนี้นะครับเป็นการบูชาครูนะครับทุกครั้งเพราะว่าการบูชาครูของวัดขนอนเนี่ยคือจะไม่เหมือนอีกหลายที่ที่เราเคยสอบถามกันนะครับเพราะว่าวัดขนอนเนี่ยทำกันมาตั้งแต่ รุ่นแรกๆที่เขา สืบทอดกันมาเป็นธรรมเนียมนิยมของของวัดขนอนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ปลูกจอกลางแจ้งเมื่อไหร่จะต้องมีการบูชาครูนะครับก็จะมีหัวหมูบายสีขนมต้มแดงต้มขาวนะครับแล้วก็ สุรานะครับแล้วก็ผลไม้นิดหน่อยซึ่งเป็นอ่าแล้วก็มีน้ำมนต์ธรณีสารนะครับซึ่งเอาไว้พรมตอนที่ทำพิธีเสร็จแต่น้ำมนต์นี่ ครูไม่ได้ทำเองนะครับคนที่ทำพิธีคือเราไปตักมาจาก พระที่พระท่านสวดมาจากบนวัดเอามานะครับเพราะว่าน้ำมนต์ธรณีสารเนี่ยเอาไว้ คุมพื้นที่กันเสนียดจันไรนะครับในการที่จะแสดงหรือเวลาจะปักเสาหรือจะถอนเสาก็จะมีน้ำมนต์ธรณีสารเนี่ยเก็บไว้ปูพื้นที่ซึ่งเป็นความเชื่อนะครับเป็นของคนไทยเรามาที่เชื่อกันมาในตรงนี้นะครับ ครับและหนังสามตัวที่ เอามาบูชานะครับต้องเรียกเป็นตัวนะครับเพราะว่าเป็นเป็นหนังนะครับ
ครับ
ก็จะมีพระฤาษีพระอิศวรพระนารายณ์นะครับซึ่ง
ฝั่งตรงกลางคือรูปพระฤาษีนะครับ
พระฤาษีครับ ครับพ่อแก่ซึ่งจะเรียกว่าพ่อแก่นะครับ
ครับซ้ายและขวา
อันนั้นพระนารายณ์แล้วก็พระอิศวรครับอีกครั้งครับ
พระอิศวรอยู่เบื้องซ้ายนารายณ์อยู่เบื้องขวาครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ครับ
นี่นี่สภาพทรุดโทรมอย่างนี้คือมาตั้งแต่ยุค
ครับ อันนี้ของเดิมเลยครับเพราะว่า
ครับ
เราจะไม่มีการสร้างหนังครูสามตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่าเป็นความเชื่อที่
ครับผม
ที่ที่ทำยากไม่ว่าจะเป็นหนังหนังพ่อแก่ซึ่งทำจากหนังเสือหนังพระนารายณ์หนังพระอิศวรซึ่งทำจากหนังโคตายพายนะครับหนังโคตายพายก็คือหนังวัวที่ออกลูกตายท้องกลมหนังที่หนังวัวได้โดนฟ้าผ่าตายนะครับซึ่งเป็นหนังที่หายากเนี่ย
ครับ โอ้โห ครับ
จะค่อนข้าง ในปัจจุบันก็จะหายากแล้วหนังเสือนี่ก็ผิดกฎหมายนะครับ
ครับ
ดังนั้นเราจึงไม่มีการสร้างและวิธีกรรมการสร้างเนี่ยก็ผู้ที่สร้างเนี่ยก็จะต้องนุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดนะครับแล้วก็ต้องตอกหนังให้เสร็จภายในวันเดียวนะครับซึ่งฝีมือเชิงช่างระดับ วันเดียวต้องเสร็จเนี่ยก็คือ ค่อนข้างจะหายากสักนิดหนึ่งนะครับแล้วเราก็ตั้งข้อสังเกตว่า ทำไมหนังครูจึงเล็กกว่าหนังแสดงเพราะว่าเวลาเราตอกเนี่ยหรือหรือเวลาเราทำเนี่ยช่างจะต้องทำให้เสร็จวันเดียวถ้าจะตัวใหญ่มากก็อาจจะไม่เสร็จได้เพราะว่าเป็นความเชื่อว่าถ้าทำไม่เสร็จภายในวันเดียวเนี่ยอาจจะ
ครับ
มีเรื่องของ ไม่ดีกับช่างหรือในคณะ อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งจะมีอันเป็นไปบ้างหรืออาจจะประสบอุบัติเหตุบ้างอะไรประมาณนี้ครับก็จะไม่มีการสร้างตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับในปัจจุบันนะครับ
คราวนี้ก็จะเป็นช่วงเบิกหน้าพระใช่ไหมครับ เบิกไปแล้วนะครับหลังจากนี้จะเป็นการ
กล่าวเบิกหน้าพระเสร็จแล้วก็จะเบิกโลง
ครับ เบิกโรงหนังใหญ่นะครับตามขนบโบราณ
นะฮะ เบิกโลงก็หนังใหญ่วัดขนอนเรานิยมในการจับปลิงหัวค่ำการเบิกโลงเนี่ยเขามาจากการที่สมัยโบราณเนี่ยเราไม่มีเครื่องไฟขยายเสียงว่าเราจะเรียกว่าตอนนี้หนังใหญ่กำลังจะเล่นแล้วนะ
ครับผม โฆษณานั่นเอง
ว่าเป็นการโฆษณาเสียงกลองเนี่ยมันไปกระทบโสตประสาทว่าเอ๊ะตอนนี้หนังกำลังลงโลงแล้ว
ครับ ครับผม
เราต้องรีบมาดูหนังกันแต่ว่าเขาก็เลยใส่เมื่อจัดให้มีการเบิกโลงก็เลยมีการสั่งสอนจับลิงดำลิงขาว แล้วก็จะให้ใส่
ครับ
ให้ใส่บทในเรื่องของคำคำสอนของพุทธศาสนาลงไปในเบิกโลงนี่นะ
ครับท่าน ครับ
ครับเดี๋ยวจะได้ชมการเบิกหน้าพระก่อน
ครับที่เราพูดกันยาวนี่อย่าเพิ่งเบื่อนะครับคือหลังเวทีหลังหนังจอนี่กว่ากะลาแต่ละแต่ละ
แล้วก็
ก็จะจะจุดไฟติดนี่ก็ใช้เวลาพอสมควรตอนนี้วับแวบวอมแวมน่าจะมาแล้วนะครับนะฮะ
อ่า เราต้องต้องต้องดูไฟนะไฟนี้จะไม่หยุดนิ่ง
ครับ ครับ
ถ้าเป็นสปอตไลท์เราจะหยุดนิ่ง
ครับผม
อ่าหนังเหมือนเหมือนกับ แสงตาย
ยุคหลังนี่ทันใจนะครับยุค
อ่าแสงตาย
ยุคโบราณนี่
อ่า
ช้าๆได้พระเล่มงามแต่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มมาแล้วไฟนะครับเพราะฉะนั้น
อ่าไฟ อ่า ไฟจะไม่หยุดนิ่งแล้วก็ทำให้หนังเนี่ยมันมีชีวิตขึ้น
เขาจะย้ายครูไปอยู่กลางโรงอย่างเดิมที่จริงครูอยู่กลางโรงมาตั้งตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าเราเคลื่อนที่เพราะว่าเรา อุตริกันมั้งไปฉายหนังสมัยใหม่นะครับก็ก็เกรงกันว่า จะทับครูจะดูไม่ดีนะครับก็เลยได้เชิญมาอยู่ ด้านฟาก ฟากขวามือของของโรงกันคราวนี้ก็จะถึงช่วงของการเบิก
เบิกหน้าพระเบิกหน้าพระก่อน
เบิกโรงเบิกหน้าพระนะครับ
อ่าเป็นการเบิกหน้าพระ
ซึ่ง ซึ่งเป็นวรรณกรรมโบราณด้วยนะครับ
อ่า ตอนแรกว่าจะตัดสักสองสามบาท
เป็นคำพากย์โบราณ ครับหลวงพ่อ
อาจารย์นันบอกว่า ไหนๆแล้ว
ไหนๆก็ไหนๆนะครับ ก็คงจะได้รักษา
ทั้ง
ข้อมูลความรู้ชุดนี้เอาไว้ด้วย พอเสร็จจากการการทำพิธีตรงนี้แล้วเราจะได้เข้าสู่เรื่องนะครับซึ่งในค่ำคืนนี้หลวงพ่อนำท้องเรื่อง
ของการแสดง เรา ศึกเราเรียกว่าศึกทศกัณฐ์ครั้งที่ห้า
ศึกทศกัณฐ์
ครั้งที่ห้าหรือว่าเรารู้จักกัน
ครั้งที่ห้า นะครับ
ในยกรบ
ยกรบครับ
นะฮะ ก็เราได้ได้แจกสูจิบัตรไป
ครับ
กันแล้วนะฮะว่าเราคงได้ทราบกันดูคงไม่ต้องเล่าเรื่อง
คงไม่ต้องเล่ากันแล้วล่ะครับคิดว่าคงอยู่ในหัวใจของคนรักศิลปะวัฒนธรรมกันทุกคนนะครับแล้วก็
นะฮะ
ที่ เป็นความภาคภูมิใจร่วมกันนะครับในสุดท้ายก่อนที่เราจะได้สัมผัสความเป็นหนังใหญ่วัดขนอนก็คือเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับองค์กรการศึกษาวิทยาศาสตร์ศิลปะนะครับยูเนสโกได้คัดเลือกหนังใหญ่วัดขนอนเป็นตัวอย่างของชุมชนที่รักษาศิลปะวัฒนธรรมในโครงการ Safeguarding ของ ยูเนสโกนะครับแล้วก็ได้มอบรางวัลของ เอ ซี ซี ยู นะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นความภูมิใจร่วมของทุกๆคนผมคิดว่าคงจะ เป็น โอกาสที่เราอยากจะส่งเสียงปรบมือให้กับรางวัลรางวัลนี้กับทั้งหลวงพ่อและชาวชุมชนวัดขนอนทุกคนนะครับขอเสียงปรบมือครับ คงได้เวลาของ ความสุขความสำราญในค่ำคืนนี้แล้วก็คงลาทีกับแสงไฟแปลกปลอมนะครับที่จะส่องจับพวกเรานะครับทั้งคู่นี้นะครับต้องขอกราบนมัสการขอบพระคุณหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งที่ได้ให้ความรู้ในภาคค่ำวันนี้กับการชื่นชมหนังใหญ่วัดขนอน จังหวัดราชบุรีในการแสดงชุดยกรบขอเชิญชมครับ
ข้าวายพระเสด็จเรื่องฤทธา ทศรสมหา เป็นเจ้าตำรับพระธรณี วายพระบาทวรนาถจากกรี ในพื้นปัตตภี ไม่มีผู้ใด เปรียบปราณปูน ชาวพอไรฟ้าพาคุณ เล่งแลใคร จะปูน ทุกเท้าพระยา ย่อมจะรักษา มีเมียคนหนึ่งเรา เมื่อจะขึ้นเฝ้า ย่อมเล่า รา เรื่องรือแต่ก่อนมา เสร็จแล้วจะไหวผู้เรียน คู่ขา บายหน้าจับบัง เฮียนล้วนแต่องค์คเรียนก็จัดระบำอยู่เป็นวง อุ้มคกยกสากวางลง เท้าถีบซ้อนโกงปากก็คาบเอาฐานเพลิงแรง เบื้องเท้าเหยียบดาบ ปากก็คาบเอาคมแหวงมีดกรีดกระบี่แทงพระจะแพลงใส่ออกให้เรียงราย บัดใจเท้าเธอจะแพลงให้ลมตาย อาเพศก็กลับกลายก็กลาย